ผู้ชมครับวันนี้วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนของทุกปีนะครับเป็นวันต่อต้านยาเสพติดโลกทางรัฐบาลไทยก็เลยเปิดปฏิบัติการ Continue to Zero นะครับ เผาทำลายยาเสพติดของกลาง ยี่สิบ ตันมูลค่า หกพันสี่ร้อย ล้านบาท กระทรวงสาธารณสุขนะครับเปิดขบวนขนย้ายยาเสพติดของกลางจากปฏิบัติการ Continue to Zero ทำลายยาเสพติดให้โทษของกลางครั้งที่ ห้าสิบแปดเนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลกก็คือ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ มีคุณสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขพร้อมทั้งหน่วยงานทั้งภาครัฐและก็เอกชนร่วมเป็นสักขีพยานก่อนจะมีการเผาทำลายที่นิคมอุตสาหกรรมบางปูจังหวัดสมุทรปราการนะครับโดยยาเสพติดมีทั้งเมทแอมเฟตามีนและก็ไอซ์เป็นของกลางมาจากคดีทั้งหมด สี่หมื่นหนึ่งพันแปดร้อย คดีมีน้ำหนักกว่า ยี่สิบ ตันมูลค่ารวม หกพันสี่ร้อยห้าสิบหก ล้านบาทคือเยอะมากเลยนะครับ
การแก้ไขปัญหายาเสพติดนับเป็นวาระแห่งชาตินะคะ นอกเหนือจากหน่วยงานภาครัฐและตำรวจจะเป็นกำลังหลักในการป้องกันและปราบปรามแล้วสำคัญไม่แพ้กันก็คือพลังจากคนไทยทุกคนค่ะที่สามารถเป็นหูเป็นตาร่วมกันป้องกันหยุดยั้งยาเสพติดปลุกชุมชนให้เข้มแข็งเปลี่ยนผู้เสพเป็นผู้ป่วยพร้อมให้อภัยและให้โอกาสพวกเขาเหล่านี้นะคะเพราะฉะนั้นจึงขอเชิญชวนผู้เสพผู้ติดยาเสพติดให้เข้ารับการบำบัดรักษาเพื่อจะทำให้ไม่เสียประวัติแล้วก็ไม่มีความผิดนะคะแล้วก็เชิญชวนทุกท่านร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการแก้ไขปัญหายาเสพติดด้วยค่ะแจ้งไปที่สายด่วนปปสหนึ่งสามแปดหกได้ค่ะ
ครับ ก็ต้องร่วมมือกันทุกฝ่ายในการแก้ปัญหายาเสพติดนะครับ